ถ้าเราจะเปิดเสียงหมาหอนก็อย่าไปสนใจเสียงหมาเห่าเลย มีเรื่องอะไรอีสองตัวนี้ออก มีเรื่องอะไรอีสองตัวนี้ออก แต่ตอนที่ประเทศไทยเนี่ยตกระกำลำบากมีคนตุยไปสามสิบศพอีสองตัวนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ขี้หมาสองกองก็ออกมาจากนั้นปุ๊บอีกันจอมพลังก็เลยเหม็นกองขี้หมาสองกองนี้อ่าอีกันจอมพลังก็เลยบอกว่าเออถ้าเกิดว่าอยากจะให้เลิกก็เลิกเลิกไปเลยละกันรำคาญ อย่าคิดว่าพวกนักสิทธิมนุษย์พวกนี้เนี่ยมันจะมาช่วยประเทศชาติรักษาอธิปไตยรักษาดินแดนรักษาแว่นแคว้นได้ไอ้พวกนี้เป็นเหลือบที่นอนกลางดินกินอยู่ในประเทศไทย หลักฐานเนี่ยเต็มสหประชาชาติ หลักฐานเนี่ยเต็มที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ และจากหลักฐานเนี่ยเต็มที่เต็มทางไปหมดเลยคำถามก็คือว่านักสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยนะคุณจะแสดงบทบาทอำนาจราชศักดิ์อะไรต่างๆ คุณจะแสดงความรู้ความสามารถอะไรของคุณก็ตามแต่ แต่คำถามก็คือแสดงเสร็จแล้วเนี่ยประเทศไทยได้อธิปไตยกลับคืนมาไหมถาม ทักษะสิ่งที่คุณทำเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้เปรียบไหมไม่ ทักษะและสิ่งที่คุณทำเนี่ยประเทศอะไรได้เปรียบประเทศเขมร ทักษะที่คุณทำมันเป็นการช่วยใครช่วยประเทศไทยไหมไม่ ทักษะที่คุณทำที่คุณพูดออกมาเป็นใครได้เปรียบประเทศเขมรคำถามก็คือมันก็ย้ายไปอยู่เขมรเด้ อุ้ยคุณป้าอ้วน คุณป้าอ้วนถามว่าด็อกเตอร์วันนี้ผมข้างหน้าหายไปไหน หายหายไปไหนหมดหัวเถิกมาก อุ้ยอย่าไปสนอย่าไปสนใจหัวเถิกดิฉันเลยค่ะ อย่าไปสนใจผมเลยค่ะ สนใจแต่สนใจเฉพาะสินค้ากับสลตะสาระที่เราจะคุยกันดีกว่า หัวของดิฉันมันอยู่บนหัวของดิฉัน คุณพี่ไม่ต้องไปสนใจ หัวของผมของคุณพี่ก็อยู่ในหัวของคุณพี่ ดิฉันก็ไม่ได้ไปสนใจ เพราะฉะนั้นหัวของใครหัวของมันจัดสรรกันเอาเองนะคะค่ะค่ะ ไม่ต้องไปสนใจหนังหัวดิฉันหรอกค่ะ เสียดายคุณกันจะเลิกฉายหนัง และก็เปิดเสียงอีกแล้วด็อกเตอร์ เสียเสียเสียดายจะเลิกจะอ๋อพอดีว่าคุณกันบอกว่าอ่าพอดีว่านักนักสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยนะคะ ซึ่งนะคะก็ประสานเสียงกันทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเป็นขี้หมาสองกองอยู่ในประเทศไทยอ่ะมีเรื่องอะไรแม่งออกมาทุกคน มีเรื่องอะไรอีสองตัวนี้ออก มีเรื่องอะไรอีสองตัวนี้ออก แต่ตอนที่ประเทศไทยเนี่ยตกระกำลำบากมีคนตุยไปสามสิบศพอีสองตัวนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ขี้หมาสองกองก็ออกมาจากนั้นปุ๊บอีกันจอมพลังก็เลยเหม็นกองขี้หมาสองกองนี้อ่าอีกันจอมพลังก็เลยบอกว่าเออถ้าเกิดว่าอยากจะให้เลิกก็เลิกเลิกไปเลยละกันรำคาญแต่ตัดความรำคาญเลิกเลิกไปซะเลยกันละกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่อยากให้พวกทหารเขาเนี่ยมีความรู้สึกต้องลำบากใจอ่ะเลิกเลิกกันไปเลยละกันพอเลิกเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถ้าเกิดอีพวกนักมนุษย์ไอ้พวกอีพวกนักสิทธิ์พวกนี้จะไปดูแลพี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดนได้ก็เชิญไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดจะไป support เจ้าหน้าที่ประเทศไทยเพื่อเอาแผ่นดินกลับคืนมาได้ก็เชิญไปเลยละกันดิฉันก็เลยบอกกันจอมพลังไป บอกว่าอะไรดร.มัลลิกา ฉันก็เลยบอกไป อย่าไปสนใจเสียงหมาเห่าเลย อะไรนะ ถ้าเราจะเปิดเสียงหมาหอนก็อย่าไปสนใจเสียงหมาเห่าเลย เมื่อไหร่ขี้หมามันจะโดนเหยียบบ้าง โอ้ยมันจะไปโดนเหยียบได้ยังไงล่ะทำไมล่ะมันไม่เคยทำอะไรเลยวันๆมันก็อยู่ที่บ้านมันแล้วก็อยู่ที่สภาอยู่ที่บ้านมันแล้วก็อยู่ที่ทำงาน ออกจากบ้านก็ไปที่ทำงานออกจากบ้านก็ไปที่ทำงาน มันจะไปโดนเหยียบขี้หมาได้ยังไงขี้หมาไม่โดนเหยียบหรอกเนื่องจากมันจะไปโดนเหยียบได้ยังไง ออกจากบ้านก็อยู่ที่ทำงานมันไปสองที่ ทุกวันนี้มีเพื่อนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ขี้หมาสองกองอ่ะทุกวันนี้มีเพื่อนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยไปที่ไหนก็เหม็นที่นั่นโชว์และขณะเดียวกันเนี่ยอย่าคิดว่าพวกนักสิทธิ์มุพวกนี้เนี่ยมันจะมาช่วยประเทศชาติรักษาอธิปไตยรักษาดินแดนรักษาแว่นแคว้นได้ไอ้พวกนี้เป็นเหลือบที่นอนกลางดินกินอยู่ในประเทศไทยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่เคยหรอกในการที่จะนะคะช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะสามารถในการที่จะได้ดินแดนตรงนั้นได้ดินแดนตรงนี้รักษาอธิปไตยอย่างไรเนี่ยสองแข้งสองขาขับทหารทั้งนั้นแหละไม่ได้ไอ้พวกนักสิทธิ์อะไรพวกนี้เนี่ยไม่มีหรอกที่จะต้องไปช่วยประเทศไทยให้ได้ดินแดนกลับคืนมาควายสตวงในเมื่อมึงเป็นขี้หมาสองกองแล้วมึงเนี่ยมีทักษะในการประสานงานกับการต่างประเทศแล้วก็มีศักยภาพนั่นก็คือมีตำแหน่งแห่งหนเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกวุฒิแล้วก็เป็นตำแหน่งแห่งหนเกี่ยวกับองค์กร เอ็น จี โอ หรือว่าองค์กรพัฒนาเอกชนในประเทศไทยแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศฝรั่งที่อยู่ประจำประเทศไทยก็ควรอย่างยิ่งในการที่จะอธิบายอธิบายให้กับคนต่างฝรั่งต่างชาติเนี่ยในองค์กรของคุณก็ดีไม่ว่าจะเป็น ไอ แอล โอ ไอ แลด อะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติสหประชาคมอะไรต่างๆในโลกก็ตามแต่คุณควรที่จะต้องแจ้งไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ซี ที ของสำนักข่าวต่างประเทศก็ตามแต่คุณเนี่ยแหละควรที่จะต้องลุกขึ้นแถลงข่าวว่าประเทศไทยเนี่ยนะถูกลุกลานอย่างไรแผ่นดินไทยเนี่ยเวลาขึงตึงและตรงแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยมันเป็นอย่างไรและประเทศเนี่ยของเราเนี่ยรักษาบ้านหนองจานรักษาบ้านหนองยักษ์แก้วเนี่ยนะคะมาประมาณเท่าไหร่แล้วก็ขณะเดียวกันโดนฮุบไปเนี่ยประมาณสี่สิบแปดปีแล้ววันนี้สมควรอย่างยิ่งหรือยังในการที่จะต้องผลักดันเขาออกไปเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นม้าอารีได้อีกต่อไปแล้วแล้วก็เหตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีสหประชาชาตินั่นแหละที่เป็นคนที่นะคะดิฉันไม่แน่ใจว่าหลักฐานว่าสหประชาชาติมันเคยเช่าที่ดินประเทศไทยในการใช้เป็นสถานที่พักพิงหรือเปล่าและก็ขณะเดียวกันถ้าเกิดไม่ได้มีการเช่าที่ดินประเทศไทยเพื่อใช้เป็นสถานที่พักพิงในเวลานั้นเนี่ยในตอนสมัยนั้นเนี่ยที่เราเปิดประเทศแล้วก็ให้เขมรเนี่ยอพยพเข้ามาอยู่แล้วมันไม่ยอมกลับเนี่ยนะคะตรงจุดนี้เนี่ยนะหลักฐานมีเยอะแยะเต็มเต็มเต็มไปหมดเลยหลักฐานเนี่ยเต็มสหประชาชาติหลักฐานเนี่ยเต็มที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ และหลักฐานเนี่ยเต็มที่เต็มทางไปหมดเลยเพียงแต่ว่าใครจะเชื่อหลักฐานเหล่านั้นเพราะว่าไอ้คนเขมรเนี่ยมันไม่ยอมเชื่อมันจะหูหลับตับไหมอย่างเดียวแล้วมันไม่ยอมเชื่อมันจะเอาดินแดนเราอย่างเดียวเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่คำถามก็คือว่านักสิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยคุณจะแสดงบทบาทอำนาจราชศักดิ์อะไรต่างๆคุณจะแสดงความรู้ความสามารถอะไรของคุณก็ตามแต่แต่คำถามก็คือแสดงเสร็จแล้วเนี่ยประเทศไทยได้อธิปไตยกลับคืนมาไหมถาม ฮะคุณอังคณาฮะอิสุนัยพอแสดงเสร็จแล้วเนี่ยประเทศไทยได้อธิปไตยมาไหมถามประเทศไทยได้อธิปไตยคืนมาหรือไม่ถามก่อนถามไหม ทักษะสิ่งที่คุณทำเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้เปรียบไหมไม่ ทักษะและสิ่งที่คุณทำเนี่ยประเทศอะไรได้เปรียบประเทศเขมรทักษะที่คุณทำมันเป็นการช่วยใครช่วยประเทศไทยไหมไม่ทักษะที่คุณทำที่คุณพูดออกมาเป็นใครได้เปรียบประเทศเขมรคำถามก็คือมันก็ย้ายไปอยู่เขมรเด้เจ๊ก็ย้ายไปอยู่เขมร ย้ายไปอยู่เขมรนะคะล่าสุดนายกรัฐมนตรีบอกว่าผีเปรตผีสิงและก็ผีหมาหอนอะไรต่างๆที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนั้นเอออันเรื่องนี้ปรากฏนายกรัฐมนตรีแกก็พูดพอวันนี้นักข่าวเอาไม้ไปใส่ใต้คางแกบอกว่าพอดีนักสิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าไอ้เรื่องเปิดเสียงตามสายแล้วก็เสียงผีเสียงผีเปรตอะไรต่างๆมันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะเพราะว่าประชาชนเขมรเขานอนไม่หลับ นายกรัฐมนตรีขยับตัวนิดนึงแล้วบอกว่าเออแบบเรื่องนี้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเรื่องนี้เออเดี๋ยวเข้าเข้าที่ประชุมแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> นายกรัฐมนตรีไม่ตอบเรื่องนี้ไม่กล้าตอบนายกรัฐมนตรีบอกเดี๋ยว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 ไปดูเข้าที่ประชุมแป๊บหนึ่งนะเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันยังไงนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะลีลาของนักการเมืองกูไม่อยากจะตอบตอบก็องลงนะสิถ้าตอบปุ๊บเนี่ยโอ้โหทัวร์ลงแน่ๆก็เลยไม่ตอบเออเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวไปดู เออ ใครให้ดอกกุหลาบฉันมาเนี่ยว้ายใครส่งของขวัญเยอะแยะคะว้ายซื้อของไม่ซื้อแต่ดันส่งของขวัญเยอะแยะทำไมพอเป็นนายกทุกคนก็ไม่กล้าตอบที่ตอนนั้นบอกไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวอุ้ยไม่ใช่แค่ไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว ไอ้คำพูดว่าไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวคำพูดเป็นวาทกรรมพวกนี้เนี่ยนะใครๆก็พูดได้ทั้งนั้นแหละเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนายกรัฐมนตรีเนี่ยมึงไม่ต้องอยู่สี่เดือนเพื่อที่จะไปอยู่สี่ปีหรอกถ้าวันนี้เนี่ยประมาณสี่สัปดาห์นี้เนี่ยปัญหาบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วกับปัญหาอธิปไตยยังไม่ได้มานะ อย่าว่าแต่สี่เดือนเลยอย่าว่าแต่สี่ปีเลยสี่สัปดาห์นี้ถ้าเกิดจัดการไม่ได้สี่เดือนก็ไม่ได้อยู่แล้วฉันจะบอกเธอให้แค่นี้แหละแล้วการข่าวฉันก็แม่นยำซะด้วยนะฉันจะบอกให้ ฉันเตือนสติรัฐมนตรีทั้งหลายก่อนนะกลางกันดีนะกับแต่ละคนน่ะเออแล้วด้วยความที่กลัวจะไม่ได้เป็นนายกอะเนาะ ตัวยังไงแม่งก็โละเข้ามาเป็นหมดเลยเนาะตัวแบบไหนแม่งก็โละเข้ามาเป็นสมาชิกหมดเลย ด้วยความกลัวไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีโอ้โหประวัติแบบไหนแม่งก็เอามาเป็นรัฐมนตรีหมดประวัติแบบไหนก็โละเอาเข้ามาหมดเอากวาดมาเหมือนกวาดแบบเหมือนกวาดสิ่งสกปรกลงท่อเลยอ่ะโอ้โหกลัวไม่ได้เป็นนายกอะเนาะแม่งกวาดมาหมดเลยเออ ปัญหาบ้านหนองจานคือเอกราชของประเทศถ้าจัดการไม่ได้อย่าหวังว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกสี่ปีไม่มีทางหรอกเชื่อหัวไอเรืองเถอะ การข่าวดร.มัลลิกาเนี่ยมั่นใจมั่นคงเชื่อกูเหอะอันที่สองก็คือแม่ทัพนายกองทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่สองคุณพี่พูดตรงๆคุณพี่ก็เป็นพี่อีฉันไม่กี่ปีอีฉันขออนุญาตพูดตรงๆนะคะคุณพี่ทั้งหลายนะอีกปีสองปีจะเกษียณเนี่ยดิฉันขอพูดตรงๆเลยนะวาทกรรมไม่ต้องประดิษฐ์ท่านปฏิบัติไปเลยแม้ไม่ต้องพูดสักคำแต่ท่านจงปฏิบัติวิธีการปฏิบัติคืออะไรนั่นน่ะอธิปไตยที่เสียไปเนี่ยเอาคืนมาเอาคืนมาอย่างไงในจังหวะที่เหมาะสมอ่ะฉันจะรอแต่อย่าช้าช้าไปเกษียณไปล่ะกลายเป็นคนแก่เฝ้าบ้านเลี้ยงหลานถึงตอนนั้นเนี่ยเวลาเดินเข้าเซเว่นติ้งนองไอ้พนักงานติ้งนองเนี่ยมันยังไม่ไหวมันยังไม่ไหวเลยขนาดเดินเข้าเซเว่นหมายังไม่เห่าเลยถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นอะไรแล้วอ่ะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามดร.มัลลิกาขอบอกเลยว่าณเวลานี้เป็นอะไรก็เป็นไปและเป็นแม่ทัพเป็นนายกองอลองตองแต่งอะไรก็ตามแต่ก็จัดการเผด็จการให้มันเสร็จศึกเออเผด็จศึกเผด็จการอะไรต่างๆเอาเผด็จศึกจัดการให้มันเรียบร้อยและประชาชนเนี่ยประชาชนก็เสียเวลานะคะเยียวยากัน สองพัน ห้าพัน เนี่ยมันจะพอยายาไส้อะไรล่ะจะพอยาไส้อะไรล่ะมีปัญหาตั้ง สองสาม เดือนเยียวยาเขา ห้าพัน งบประมาณมีเยอะแยะแต่ตะแปะอวยก็จ่ายไปสิให้เขาไปเลย สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ให้ชีวิตเขาดีเขาจะได้มาช่วยกันและขณะเดียวกันเขาจะได้มีความรู้สึกว่าเออเขาก็ยอมให้ประเทศชาติเนี่ยมันยืดเยื้อเรื้อรังอะไรต่างๆมึงก็จ่ายไปเลยครัวเรือนละห้าหมื่น สี่หมื่นน่ะจ่ายไปเลย สามหมื่น สองหมื่นน่ะจ่ายไปสิและขณะเดียวกันทำไมอ่ะงบประมาณมีน้อยงบประมาณมีน้อยแต่ถนนพระรามสองมึงเติมเอาเติมเอางบประมาณมีน้อยแต่สภาผู้แทนราษฎรมึงสร้างเมื่อไหร่ก็ไม่เสร็จมึงก็มึงก็เติมเอาเติมเอามึงเติมตลอดเลยงบสร้างสภาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝนรั่วเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวน้ำฝนน้ำท่วมเดี๋ยวฝนรั่วเดี๋ยวทุบเดี๋ยวสร้างมึงสร้างมาแล้วก็เติมเงินไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกันนั่นแหละกรณีของการจัดการปัญหาชายแดนกรณีของการโยกย้ายครัวเรือนประชาชนออกจากพื้นที่ปลอดภัยคุณก็ควรจะต้องเยียวยาให้ประชาชนคุ้มค่าคุ้มการลงทุนหน่อยอะไรก็ตามระเบียบอะไรก็ตามแต่ที่มันแบบว่าช่วยประชาชนไม่ได้มึงก็ไปช่วยแก้ระเบียบนั้นเสียก่อนนะคะเข้าครม.แล้วก็แก้ระเบียบว่าโอเคอัตราในการเยียวยามันน้อยจนเกินไปสำหรับภาวะศึกสงครามแล้วอีกอย่างหนึ่งทั้งๆที่มันเป็นสงครามแต่มึงเป็นครม.แต่ละครม.นายกแต่ละนายกก็กลัวที่จะประกาศคำว่าสงครามก็ไม่กล้าประกาศแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติและออกมาตรการอัยการศึกอะไรต่างๆกันมานั่นน่ะอันนั้นแหละเขาเรียกว่าภาวะสงครามแล้วล่ะแต่แค่ไม่ประกาศว่าเป็นภาวะสงครามเท่านั้นเองทำไมล่ะเพราะถ้าเกิดประกาศเป็นภาวะสงครามนายกรัฐมนตรีจะอยู่ภายใต้อุ้งตีนของผู้บัญชาการเหล่าทัพทันทีไง ทีนี้เข้าใจหรือยังอ่ะแล้วที่ไม่พยายามในการที่จะให้ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยประกาศกฎอัยการศึกคลุมทั้งประเทศเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากลัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะจะเป็นหมอนรองบ่อนแล้วก็มีอำนาจอยู่ใต้ปีกของทหารผู้บัญชาการทหารบกยังไงล่ะแต่อย่างไรก็ตามแต่ดิฉันคิดว่านะคะดิฉันคิดว่านะคะท่านแม่ทัพนายกองท่านผู้บัญชาการทหารบกทั้งหลายท่านก็มีอายุราชการเหลืออีกหนึ่งปีหนึ่งปีกว่าๆใช่ไหมคะดิฉันทราบทีนี้ท่านคะดิฉันเนี่ยนะคะก็เห็นท่านมานานละและดิฉันก็เห็นว่าท่านน่ะเงื้อง่าราคาแพงมาก็เยอะแล้วท่านผู้บัญชาการทหารบกคะดิฉันคิดว่าท่านฟาดเถอะค่ะ ท่านฟาดเถอะค่ะท่านไม่ต้องเกรงใจหน้าอินหน้าพรหมนะคะเพราะว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บังคับบัญชาสูงสุดของท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายคือกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะถึงแม้ไม่มีใครสั่งท่านแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยคุ้ม หัวประชาชนทุกคนแล้วก็คุ้มหัวพวกท่านด้วย